เอาไง จะให้บอกอีกกี่ครั้ง อยากรู้เหรอใครเดือดร้อน มันเดือดร้อนนะรู้ไหม อยากรู้จริงเหรอ อย่ายั่วดิ มันเดือดร้อนนะเนี่ย ร้อน เดือดร้อนจริงๆเลย หรือจะเอาไง ไม่ฟังเหรอ ก็บอกว่ามันเดือดร้อน จะเอาไงอีก ก็มันเดือดร้อนแล้วน่ะ เห็นไหม มันเดือดร้อนจริง เดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า เต็มหม้อเลยเนี่ย เดือดร้อนเนี่ย ดูดิ เป็นไง เดือดร้อนยัง เดือดร้อนพอไหม ยังไม่สะใจเหรอ ยังเดือดร้อนไม่สะใจเหรอ ทีนี้รู้หรือยัง อะไรเดือดร้อน หมูไง หมูเดือดร้อน
สวัสดีครับ ท่านรู้ไหมว่าต่อหน้าต่อตาผมเนี่ยมันคืออะไร มันคือความอยู่รอด ของชีวิตคนคนหนึ่ง จริงอยู่ เกิดมาไม่พร้อม แต่ชีวิต อยู่ไปต้องพร้อม พร้อมที่จะอยู่ อยู่เพื่อพร้อม เมื่อพร้อมแล้วก็ต้องอยู่ ไม่มีใครรู้ได้ ว่าข้าวสาลี เอามาเป็นแป้ง ผสมน้ำ ลึงเป็นเส้น อัด อบแห้ง ใส่บรรจุภัณฑ์ มีเครื่องปรุงให้ด้วย เขาจะขายหกบาท เมื่อเราเอาแกะ แล้วเอาน้ำร้อนใส่ลงไปในภาชนะ วันนี้ดีหน่อย มีปลากระป๋องหกเต้าใส่ลงไป ก็ดีครับ อย่างน้อยผมก็อยู่ได้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง หลังจากนั้น ก็จัดต่ออีกซองหนึ่ง เช้าพอดี เลิกงาน วันๆไม่ทำอะไรหรอกครับ นั่งหายใจ มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หลายคนคิดว่ามันจะอร่อยไหม คุณไม่ต้องถามผมหรอกครับ ใครที่เคยลิ้มลองก็รู้ดี รสชาติมันดีกว่าไม้ดีดปากเยอะ ใครที่เคยโดนไม้ดีดปาก ก็จะรู้ว่ามันไม่อร่อยเลย ฉะนั้นอย่าพยายามให้ไม้มาดีดปากท่าน ผมจะกินได้หรือยังครับ กินได้หรือยัง หิวแล้ว ตั้งแต่เมื่อเช้าแปดโมง กินไก่ปิ้งหนึ่งไม้ ตับปิ้งหนึ่งไม้ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง จนเวลานี้ สองทุ่ม นี่แหละครับ ตกถึงท้อง ชีวิตช่วงโควิด ก็หวุดหวิดเจียนตาย ชีวิตต้องไป อย่ามาลาย ไปเหมือนกับน้ำแข็ง เราไม่ได้อยู่ขั้วโลกเหนือใต้ แต่เราไม่วายอยู่ร่วมกัน เพราะทุกคนยังผูกพัน อยู่ในโลกนี้เอ่ย สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน ผมขออนุญาตกินก่อนเด้อครับพี่น้อง